สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป ซ่อมเตาอบ ไมโครเวฟนะครับ ของยี่ห้อ SHARP นะครับผมยี่ห้อ SHARP ยังใหม่อยู่เลยนะครับท่านผู้ชม ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวดูรุ่นนะครับ รุ่นนะครับผม ขนาด ยี่สิบ ลิตรนะครับ ทำงานอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ จี S นะครับ เป็นไมโครเวฟอย่างเดียวนะครับ เวฟ อาหาร ต้มน้ำนะครับลวกผักจิ้มน้ำพริก ทำกับ หุงข้าวอะไรก็ได้นะครับ ไมโครเวฟเราสามารถประยุกต์ใช้งานได้นะครับ แต่ว่า วันนี้ มาซ่อมนะครับ ยังใหม่เอี่ยมอ่องอรไทยอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ลูกค้าบอกว่าการไฟไม่เข้านะครับ ก็เสียบปลั๊กเลยนะครับผมเสียบปลั๊กเลย อ่านี่เป็นตั้งอุณหภูมินะครับมี ตามที่เราต้องการใช้งานเราก็เลือกดูเลือกใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองตั้งดูนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ออก มีไขควงด้วยนะนี่ อืมไม่เข้าจริงๆครับท่านผู้ชม ไฟไม่เข้าจริงๆครับเดี๋ยวผมจะรีบแกะแล้วก็ รีบซ่อมแซมตรวจเช็คนะครับแล้วก็ ให้มันไปไวๆเลยนะครับ ไฟไม่เข้าก็ไม่มีอะไรนะครับขั้นตอนแรกก็ ตรวจเช็ค ฟิวส์นะครับ นิดเดียวหนักมาก ในช่วงระหว่างแกะน็อตเดี๋ยวผมจะ ทำการหยุดกล้องก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็แกะน็อตอ่ายังยังอีก อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง นี่เลยนะครับตอนนี้แกะออกมาแล้วนะฮะ <coughs> มิเตอร์มิเตอร์มาเลย ตอนแรกก็เช็คฟิวส์กันเลยนะครับผม เช็คฟงเช็คฟิวส์ โอเค ตั้งมิเตอร์ไว้ที่นะครับ คูณสิบก็ได้นะครับผม นี่ครับฟิวส์ ฟิวส์ของเขาจะอยู่ตรงนี้นะ ไม่มีใครถือกล้องให้ครับก็เลยทำเองเลย นี่ครับฟิวส์เห็นไหมครับ เข็มขึ้นไหม เข็มไม่ขึ้นนะครับฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ขาด นะครับ นี่ครับฟิวส์ขาด ฟิวส์ขาดเรียบร้อยนะครับ แล้วนะครับในขั้นตอนที่เราจะเปลี่ยนฟิวส์เนี่ย เราต้องเช็คอุปกรณ์นะครับที่ทำงานร่วมเนี่ยครับผม ไม่ว่าจะเป็นแมกนีตอนนะครับ แมกนีตอน นะครับ เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ ต้องเช็คด้วยนะครับ ไอเทอร์โมฟิวส์ขอขอขอโทษครับฟิวส์ตัวเนี้ย ฟิวส์ ฟิวส์ high volt ตัวนี้ครับต้องเช็คด้วยแล้วก็ไดโอดนะครับ cap นะครับมีช็อตหรือเปล่านะครับ แมกนีตอน มีช็อตหรือเปล่านะครับเสียหายหรือเปล่าครับฟิวส์ถึงได้ขาด โอเคนะครับผม <coughs> แกะออกยากนะนี่ แกะออกขั้วเดียวก็พอแล้วนะ ลองเช็คแมกนีตอนสิ แมกนีตอนไม่ช็อตนะครับ แมกนีตอนไม่ช็อต อันนี้ขึ้นปกตินะครับเพราะว่ามันมีการเหนี่ยวนำ มันจะมีคอยนะครับอยู่ในนี้นะครับอยู่ตรงหัวนี่นะฮะ มันก็ขึ้นปกติของมันนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ไม่เสียนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแตะขั้วนี้ว่าแตะกับ ตัวถังนะครับถ้ามันขึ้นแสดงว่ามันช็อตลงกาวมันเสียนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ฟิวส์ตัวนี้ ขี้เกียจถอดออกมา วัดจังเลย เพราะว่า SHARP มันจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ เดี๋ยวแต่เอานะครับ ขามัน ไม่ช็อตนะครับ ผมขี้เกียจถอด ถอดยาก นี่นะครับ สีดำผมเสียบไว้อีกขั้วกับหม้อแปลงนะครับขั้วขาออกนะครับ แล้วเราก็มาไล่สายตัวนี้ มาหาแคปตัวนี้ ปุ๊บ นี่ฟิวตัวนี้ไม่ขาดครับ ฟิวไฮโวลต์ตัวนี้ไม่ขาดใช้ได้นะครับใช้งานได้โอเค แสดงว่า <coughs> ไดโอดน่าจะไม่เสียนะ ไดโอดไม่เสียนะครับ เพราะว่าเราวัดมันไม่ขึ้นก็แสดงว่ามันไม่เสียนะฮะ ไดโอดตัวนี้เป็นไดโอดความถี่นะครับ แคป แคปก็ไม่เสียนะครับ แคปไม่เสียนะครับผม ก็เช็คคร่าวๆนะครับตามนี้นะครับเราก็เปลี่ยนฟิวส์เลยทีนี้ ฟิวส์มัน ค่าเท่าไหร่ งัดออกมา เดี๋ยวผมหาค่าฟิวส์ตัวนี้ก่อน ฟิวส์ตัวนี้อยู่ที่สิบแอมป์นะครับ สิบแอมป์ แล้วก็หาฟิวส์ค่าเดิม มาใส่เหมือนเดิมนะครับ อย่าให้ต่ำกว่าสิบแอมป์นะครับ อย่าให้ต่ำกว่าสิบแอมป์ให้หาแอมป์เท่าเดิมสิบแอมป์หรือว่ามากกว่านะครับ มากกว่าเล็กน้อยนะครับได้นะครับ แต่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ฟิวส์สิบแอมป์ ก็ได้ หามานะครับ นี่นะครับหามาแล้วนะครับ เนี่ยฟิวส์ตัวเดิมเขาจะเขาจะขุ่นนะครับนี่ฟิวส์ตัวเดิมเขาจะขุ่น ของผมอะเป็นแบบใสนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับสิบแอมป์ใส่เข้าไปเลย บางทีการทำงานของไมโครเวฟนะครับ มันใช้ไฟเยอะนะครับไมโครเวฟมันกระชากไฟนะครับ อ้าว ฟิวส์มันก็เลยขาดนะครับ บางทีไฟ ไฟบ้านลูกค้าดับไฟมาปุ๊บเนี่ยมัน ไม่เกี่ยวกันเนาะเพราะว่า น่าจะเกิดจากการ กระชากของเครื่องมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมใส่ฟิวส์กันนะครับ ไม่เกี่ยวกับไฟกระชากนะครับไอ้ไม่เกี่ยวกับไฟไฟตกไฟดับนะครับ เกี่ยวกับเครื่องนะครับเพราะว่า มันใช้ไฟเยอะนะครับไมโครเวฟนะครับไม่ใช่ใช้ใช้ไฟน้อยๆนะฮะใช้ไฟเยอะ ไฟเข้าน่าจะพันกว่าพันห้าสิบวัตต์นะพันห้าสิบวัตต์นี่แหละ ไฟออกมาใช้งานเองละที่นี้นะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ใส่ฟิวส์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะ ประกอบฝาครอบก่อนแล้วก็ทดลองเครื่องนะครับผม โอเคครับตอนนี้เป็นเป็นการทดลองแล้วนะครับทดลอง ใส่น้ำแก้วลงไปนะครับ ดูสิ ตั้งไว้ที่แปดร้อยเลยนะครับ อ้าวยังไม่ได้เสียบปลั๊กขอโทษทีเสียบปลั๊กก่อน <laughs> ลืมเลยลืมเสียบปลั๊กครับผมผมท่านผู้ชม โอเคนะครับ งานนี้ เป็นเพียงแค่ฟิวส์นะครับขาดนะครับ ฟิวส์ที่ขาดน่าจะเกิดจากการกระชากไฟจากเครื่องนะครับ จริงๆแล้วใส่มากกว่าสิบแอมป์ได้นะครับเพื่อป้องกันมันไม่ให้มันขาดอีกนะครับ แต่จริงๆเขาเขามาจากโรงงานก็สิบแอมป์นี่แหละนะครับเพราะว่าวิศวกรเขาน่าจะคำนวณมาหมดแล้วนะครับเราเป็นผู้ซ่อมแซมนะครับ เราก็เอาตามสเปคเขาเหมือนเดิมหรือว่า ถ้าเรามีมากกว่า ใส่ใส่ได้เลยนะครับค่าฟิวส์นะครับสิบแอมป์อย่าให้น้อยกว่าสิบแอมป์นะครับมันจะไม่ทนนะครับผมมันจะขาดนะฮะ ขอคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์มีสาระนะครับ ก็ อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมช่างวาพาซ่อมด้วยครับโดยท่านที่จะไม่พลาดคลิปนะครับ งานซ่อมเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านต่อต่อไปนะครับ วิอ่าคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมรอน้ำน้ำเดือดก่อนนะครับผมจะอำลาก่อนนะครับเดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้านะครับ อ่าน่าจะร้อนแล้วครับ อืมโอเคนะครับ เห็นไหม ไอ นะครับ อ่านะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับอย่าลืมให้กำลังใจผมนะครับ ชมกันเยอะๆนะครับชมกันให้จบเลยนะครับผมขอบคุณครับและสวัสดีครับ